สวัสดีครับ พบกับผมจอห์นอาริยพงษ์เจริญสุขในรายการ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดียวทาง BoxZa Racing dot com นะครับและวันนี้ครับในช่วงของ Dress Up by Johnza ผมอยู่ที่ศูนย์ Kawasaki นะครับที่ชื่อว่า Real Motosport นะครับแจ้งวัฒนะอยู่กับเจ้า Kawasaki แซด เก้าร้อย คันเก่งคันนี้นะครับเหตุผลที่มาในวันนี้นะครับในช่วงของ Dress Up by Johnza เพราะว่าเขาบอกกันว่าศูนย์ที่นี่นะครับเป็นศูนย์ Kawasaki ที่เป็นศูนย์ Kawasaki Big Bike ที่เจ๋งที่สุดนะครับในเรื่องของรถที่มีให้ลองในเรื่องของ Accessory รวมถึงศูนย์บริการด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ติดตามชมกันได้เลยครับ
สำหรับเจ้า แซด เก้าร้อย นั้นเป็นรถสปอร์ต naked รุ่นใหญ่ที่ทำมาเพื่อทดแทนตลาด แซด แปดร้อย ที่ยังคงเอกลักษณ์เน้นความดุดันตามแบบฉบับตระกูล Z อย่างเดิม โดยภาพลักษณ์ที่สะดุดสายตาแก่ผู้ที่พบเห็นในครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเฟรมถักสีเขียวที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวทีเดียว ด้วยเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้พละกำลังอย่างเหลือเฟือ ซึ่งมาพร้อมกับระบบเกียร์ หก สปีด ที่สำคัญอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่เพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น แถมยังมีระบบช่วงล่าง Assist and Slipper Clutch ที่จะช่วยให้ล้อหลังไม่สะบัด และมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้มากับรถด้วย เรียกได้ว่ามั่นใจได้ทุกการขับขี่เลยทีเดียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผู้จัดการศูนย์ครับ คุณเกมน้องเกมนะครับ น้องเกมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้มาเยี่ยมเยียน Real Motosport
ยินดีครับผม
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยเคยมานานแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้ถือว่ามาให้เพื่อนๆที่รับชม Johnza ได้รู้กันว่า Real Motosport นั้นมีอะไรบ้าง
ครับ ครับของเราก็จะเป็นโชว์รูมของ Kawasaki ในโซนฝั่งแจ้งวัฒนะที่
ครับผม
เปิดเต็มรูปแบบ
อือฮึ
ทุกส่วนทั้งส่วนของงาน ขายรถนะครับ
อืม
แล้วก็งานบริการ service แล้วก็
ครับ
accessory part นะครับ รวมถึง part แท้อะไหล่แท้ทุกชิ้นด้วย
อืม แต่สังเกตว่าการตกแต่งเนี่ยดูแล้วไม่เหมือนกับ
ครับผม
Real ที่มีอีกสองสาขาเลย
ใช่ครับ
คือดูแล้วแบบว่ามันมันเข้ารูปเข้ารอยมากเลย
ครับ อันนี้คือก่อสร้างจากพื้นที่เปล่าๆเลย ส่วนการดีไซน์ของตัวโชว์รูมก็มาจากการออกแบบของ
อ๋อ
Kawasaki สำนักงานใหญ่ประเทศไทย ช่วยออกแบบให้ครับ
Kawasaki เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทย
ใหญ่เลยใช่เลยครับ
มาทำที่นี่ให้เลย
ก็เป็นดีไซน์ออกมาครับใช่ช่วยออกแบบออกมา
อืม อย่างตอนนี้เนี่ยที่เห็นก็คือว่าเหมือนกับว่าเป็นโชว์รูมบิ๊กไบค์ที่มีรถ Kawasaki บิ๊กไบค์ครบหมดเลย
ครบทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมีให้ลองทุกรุ่นไหม
เกือบทุกรุ่นครับ
เกือบทุกรุ่นเลย
<laughs> ใช่
อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงพี่ขี่ แซด เก้าร้อย
ครับ
มาที่ศูนย์นี้
ครับ
ก็มีให้ดู
มีให้ทดลองขับครับ
อ๋อทดลองขับด้วยโอ้เจ๋งมากเลย
ใช่ ทั้งชมทั้งทดลองขับเลยครับ
ครับ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่ใช้บริการของที่นี่ซื้อรถที่ Real ที่นี่เนี่ย
ครับ
ในการ service ที่เมื่อกี้น้องเกมบอกว่ามีศูนย์ service ด้วย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างสำหรับศูนย์ที่นี่
ศูนย์ที่นี่ของเราก็เน้นเรื่องของการบริการแล้วก็ใส่ใจในความต้องการของลูกค้านะครับถ้ามีปัญหาเป็นกรณีฉุกเฉินเนี่ยเข้ามาได้ทันทีเลยไม่ต้องจองคิวนะครับ
อืม อือฮึ
พร้อมที่จะดูแลแก้ไขให้ทันทีนะครับ
ออกเข้ามาปั๊บเจอโซน service เลยอะฮะ
อาจจะมีโซนสวิตอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เองใช่มาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้านหน้าเราก็จะพาลงไปด้านล่างได้เลย
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยไหนๆแล้วก็คือขี่
ครับ
แซด เก้าร้อย มาอยากจะมาลองขอเป็นหนูทดลองหน่อยได้ไหมว่าศูนย์ที่นี่เจ๋งขนาดไหน
ครับ ยินดีครับยินดีขอบคุณมากครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องเกมพาไปดูดีกว่าว่า service
<laughs> ได้ครับ
ของเราเป็นยังไง
ได้
อ่ะงั้นพาไปเลยครับผม
เชิญด้านนี้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับผม โอเค นี่คือโซนที่เรียกว่าเป็น service ของทาง Real สาขาแจ้งวัฒนะ
ใช่ครับ
โอ้มีมีห้อยหลายคันหลายหลายที่นั้นสองสี่หกประมาณหกตัวเลย
ถกแท่นครับ
หกแท่นเลย แสดงว่ารองรับรถได้วันหนึ่งก็หลายคันนี่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ลูกค้าที่เป็น walk in เนี่ยเราสามารถรับได้เลยไม่ต้อง
ครับ
booking ก็ได้
อือฮึที่บอกว่ารองรับในการทำในการ
นะฮะ
service อย่างนี้เนี่ย
ครับ
Real Motosport สาขานี้เนี่ยรับอะไรบ้าง
เต็มรูปแบบครับทั้งเช็คระยะตามรอบ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็พวกรถมีปัญหาอุบัติเหตุเคลมคุณภาพอะไรพวกนี้มีหมด
ครับ ครับ พูดถึงตอนนี้เนี่ยเห็นมีหลายๆคันเลยกำลังถอดตัวถังน้ำมันอยู่
ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อย่างถ้าด้านนู้นก็จะเป็นการเรียกว่าเช็คใหญ่เช็ครอบระยะ
เช็คใหญ่
หมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน
อืม
ครับอ่าซึ่งระยะพวกนี้ก็คือประมาณรอบปีปีละครั้ง
อืม ปีละหนึ่งครั้ง
ใช่
ก็หมายถึงว่าเปิดออกมาเพื่อที่จะตั้งวาล์วเพื่อที่จะเปลี่ยน
เช็ควาล์วเช็ค vacuum อะไรพวกนี้ครับอ่าว่า
อ๋อ ที่นี่ทำได้หมดเลย
ใช่ครับ
อืม แล้วอย่างนั้นสมมุติว่ากรณีที่เราทำแบบ service เล็กๆล่ะ ที่นี่รับไหม
รับหมดครับ
รับหมดเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ เปลี่ยนกรองตามระยะ standard มีครับ
พูดถึงมีคนบอกว่า การเข้าศูนย์เป็นการเสียค่าใช้จ่ายที่แพง
อืมตรงนี้มันเป็นเรียกว่าการรักษา warranty และซื้อบริการที่ถูกต้องถูกวิธีดีกว่าการเลือกเข้าแต่ร้านข้างนอก
อืมอืม ครับ
จากช่างที่ถ้าโชคดีเจอช่างที่ประสบการณ์ถึงก็สบายลูกค้าไปแต่ในกรณีเกิดเจอช่างใหม่
ครับ ครับ
ยังไม่เชี่ยวชาญพอมันก็มีความเสี่ยง
นั่นหมายความว่าช่างของเราเนี่ยมีการอบรมในเรื่องของ skill การซ่อม Kawasaki โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ขี่ Kawasaki อยู่อยากจะเข้ามา
ครับ
service
ครับ
ถามน้องเกมหน่อย เบื้องต้นของค่าใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณกี่ตังค์
ครับ ก็อย่างถ้าสามร้อยซีซีเนี่ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ
อ่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
แค่นั้นเองอืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเป็น แซด เก้าร้อย ของพี่อ่ะ
แซดเก้าร้อยอยู่ประมาณ สองพัน ต้นครับ
เหรอแค่นั้นเองอืม
ใช่ไม่หนีกันมากใช่
ก็คือเป็นการการันตี warranty ของของตัวค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในแต่ละ
ใช่ครับ
mileage
ใช่ครับ
อย่างคันนี้เริ่มต้นคือประมาณกี่ไมล์กี่กิโล
อ่าพันโลแรกครับครั้งแรกสุดใช่พันกิโลเมตรแรก
พันโลแรก อือฮึ
ที่พันกิโลเมตรแรกก็อยู่ประมาณ สองพัน ต้นพอไปที่ระยะ
ครับผม
หกพัน ครั้งต่อไปใช่ไหมครับ
อืม ครับ
จะถูกลงเพราะเราไม่ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
ครับ
สองพันต้นก็คือถือว่า basic นะ
ใช่
ไปเปลี่ยนข้างนอกก็อาจจะราคานี้อยู่แล้วแต่ไม่มี warranty ด้วย
ใช่อาจจะไม่หนีกันมาก ใช่ warranty มันจะขาดครับ
โอเค นั่นหมายความว่าเพื่อนๆที่อยากจะมาใช้บริการนะครับสำหรับ Real Motosport เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลทั้งเบื้องต้นแล้วก็ขั้น Advanced ที่นี่รับได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค พูดถึงในเรื่องของอะไหล่บ้างดีกว่า เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยก็เป็น Real Motosport การสั่งซื้ออะไหล่จากทาง Kawasaki เนี่ยยากง่ายแค่ไหน
ไม่ยากครับก็จริงๆเข้ามาติดต่อได้เลย
อือฮึ
ถ้าชิ้นไหนที่เรามีพร้อมอยู่แล้วลูกค้าสามารถรับกลับได้เลยครับ
ครับ อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเป็นกรณีอย่างเช่นพวกสินค้า back order
อ่า
อันนี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลารอนิดนึงประมาณไม่เกินเดือนครับ
อ่าฮะ อืม
ถ้า spare part มีอยู่พร้อมเนี่ยก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
อืม
ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ใช้ใช้บริการของศูนย์ของเราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
อะไหล่ทุกอย่างมีเบิกหมด
ใช่ครับมีเบิกได้ทุกชิ้น
อืม เหตุผลที่ถามเพราะว่าเผื่อว่าบางคนเนี่ยคือแยกไม่ออกไงระหว่างรถที่ซื้อข้างนอกกับรถที่เป็นรถศูนย์บริการเลยของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่าอะไรมันพัง
ครับผม ครับ
เกิดอุบัติเหตุปั๊บเราสามารถเบิกได้หมดเลย
ใช่ครับผม
อ่า ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีของการที่เรามาซื้อรถทางศูนย์บริการแน่นอนนะครับว่าเราจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากตรง service ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นบอกว่ายังมีโซนอีกโซนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปกัน
ครับจะเป็นส่วนของ accessory นะครับเครื่องแต่งกาย safety
อือฮึ
อุปกรณ์ตกแต่งรถครับผมตามความสวยงามหรือความแรงตามตามความชอบของลูกค้าแต่ละท่านครับผม
อ๋อก็คือมีอยู่แล้วที่นี่เลยอ่า
ใช่ครับมีของใหม่มาอัปเดตด้วยตอนนี้
อย่างนั้นเดี๋ยว เหรองั้นเดี๋ยวให้เกมพาไปชมแล้วกันนะครับโอเคครับ
ครับ ได้ครับผม
โอ้โหเดินเข้ามาโซนนี้นี่ของตึมเลยครับเกมครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นโซนอะไรนะ
บริเวณนี้ อ่า accessory ครับ
Accessory
ใช่ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นการโชว์พวกหมวกกันน็อกลายใหม่รุ่นใหม่ของทาง
อืม
Real Helmet ของเอช
อ่าฮะ
เจ ซี หรือ Shark ที่เรามีโคเข้ามาขาย
อืม
ครับผม
ก็คือมีทุกแบบที่เป็นรุ่นใหม่
ใช่
อือฮึนอกเหนือจากตรงหมวกกันน็อกแล้วยังเห็นว่ามีในเรื่องของเสื้อผ้าที่เหมือนกับว่าเป็นโลโก้ Kawasaki เลย
อ่าอันนั้นจะเป็น part แท้เลยครับเป็นใช่ของแท้จาก
ของแท้เลย
Kawasaki ครับก็จะมีที่เป็น Kawasaki ดีลกับไทชิอะไรพวกนี้เสื้อกาถุงมือ
อ่าฮะ อือฮึ
หมวกแก๊ปของ Kawasaki เองครับผม
เหมือนกับเสื้อที่พี่ใส่อย่างเงี้ย Kawasaki ของแท้เลยอ่าฮะโอ้ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับสำหรับเรื่องของเอ่อการเดินทางมาในส่วนของ
ใช่ครับใช่
accessory
ครับผม
พูดง่ายๆคือว่าพอคุณซื้อรถของทาง Real เสร็จปั๊บเดินมาตรงนี้ปั๊บ
ครับ
one stop service เลย
ใช่ครับ
เจ๋งมากๆเลยแล้วราคารับได้ไหม
ครับ ราคาเริ่มต้นอย่างหมวกกันน็อกก็ใบหนึ่งสองพันครับเป็นลูกค้ากับทางเราแล้วอันนี้พิเศษนิดนึงก็จะมีส่วนลดให้ตลอดเลย
โอ้ อ่า อ่าฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาเลย
ใช่ตลอดเวลาเลยครับมาแจ้งชื่อใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ
โอเค น่าสนใจนะครับเพื่อนๆครับอย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่ก็คือครบวงจรจริงๆแล้วจริงๆแล้วทาง Real Motosport เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสามสาขา
ครับ ครับผม
ก็คือที่แจ้งวัฒนะแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ก็คือที่รามคำแหง
ที่นี่ ใช่ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่มันดูไฮโซมากก็คือเมกาบางนา
อ่า ใช่เรียกว่า Real Garage ครับเป็น concept store ใช่ครับ
เรียวกา ลา อืมชอบนะเดินเข้าไปแล้วฝั่งขวามีขายของมีเครื่องมงเครื่องมือเท่มากเลยนะครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับแนะนำนะครับลองมาดูรถตัวจริงๆได้ลองมาดูในเรื่องของ
เครื่องมือช่างใช่ครับ
accessory ได้นะครับที่ Real Motosport นะครับใกล้บ้านท่านที่ไหนก็ไปที่นั่นละกัน
ครับผม
นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของ Kawasaki แซด เก้าร้อย นะครับที่นี่ก็มีขายและก็มีให้
ครับ
test ด้วย
ใช่ครับ
ก็ราคาอย่างที่บอกนะครับตัวธรรมดาก็คือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่วนตัวที่เป็นตัว
ครับผม
Special อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสะดวกตรงไหนก็บอกได้เลยที่สำคัญก็คือว่า Finance นั่งเฝ้าที่นี่เลย
ประจำพร้อมอยู่แล้วครับ
ประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาซื้อรถที่สาขาแจ้งวัฒนะ
ครับ
ที่เกมดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
เปิดปิดกี่โมง
จันทร์ถึงเสาร์เปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับผม ส่วนวันอาทิตย์เปิดเก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับแต่จะเปิดแค่ส่วนของการขายรถชมรถเท่านั้นส่วน service จะปิดนะครับในวันอาทิตย์ครับผม
อืม ครับ อือฮึ มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีครับ
อ่ะฝากหน่อย
ศูนย์สองครับเก้าหกศูนย์ สี่ห้าเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดแปดครับส่วนที่ตั้งของโชว์รูมนะครับอยู่บนถนนสามัคคีตัดใหม่นะครับ เลยเซ็นทรัลแจ้งมาประมาณเกือบเกือบกิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าตรงถนนสามัคคีได้เลยก็จะมาเจอกับโชว์รูมของเราอยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม อยู่ขวามือยูเทิร์นกลับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่ครับผม
มาไม่ยากนะครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับเกมในวันนี้ด้วยสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทปในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์บริการที่ครบวงจรนะครับ Real Motosport นะครับทั้ง สาม สาขาโดยเฉพาะวันนี้ครับที่สาขาแจ้งวัฒนะนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดแต่อย่างใดนะครับผมและวันนี้ครับรายการของผมครับ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดิม BoxZa Racing ดอท คอม นะครับหมดเวลาลงแล้ว คราวหน้าจะเป็นเรื่องราวของเจ้า Kawasaki แซด เก้าร้อย คันเก่งคันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามชมครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ